สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดฟักทองสังขยาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เคยเห็นแล้วก็โดนมาแล้วเนาะบัดนี้มันคิดอยากกินไปเห็นอันเพิ่นขายบักอื้อ บักอื้อนี่อันแม่ค้าคนไทยน้องคนไทยร้านเพิ่นเนาะบอกว่าเป็นฟักทองของอัน เป็นบักอื้อของอันเขมรว่าซั่น เฮาก็เลยอยากลองเบิ่งว่ามัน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 แซ่บบ่เนาะค่ะเนาะ มีฟักทองหนึ่งหน่วยเนาะค่ะเนาะ ใบเตย ใบเตยนี่เป็นใบเตยที่ว่าแช่อั่นแช่ฟรีซแช่แข็งมาค่ะ ก็สภาพเป็นจั่งซี้ล่ะ ไอ้อิหยังเหรอ กะทิสองร้อยห้าสิบกรัม น้ำตาลเราบ่มีน้ำตาลแบบนิ่มๆเนาะเราสิมีแต่แบบนี้เราสิเฮ็ดให้มันนิ่มค่ะ แล้วเราจะใส่ใส่สี่ร้อยห้าสิบค่ะเราจะเอาออกแผ่นหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันสี่ร้อยห้าสิบเนาะค่ะเนาะ ใส่สี่ร้อย ไข่ไก่นี่ เขาว่าคันเฮ็ดสองหน่วยมันใส่ใส่สิบ อันนี้เราเฮ็ดหน่วยเดียวมันหน่วยใหญ่เรากะบ่ถูกเราก็เลยสิใส่ไปหกฟองค่ะ ลองเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ คันมันเหลือก็บ่เป็นหยังเราก็เอาไปนึ่งกิน ค่ะมาเบิ่งกันค่ะวิธีการเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เราก็สิมาตัด มาเจาะฟักทองให้มันเป็นอ่าลักษณะ กลมๆ บางคนอาจสิเอากลมๆเนาะค่ะเนาะ บางคนอาจจะเอาห้าเหลี่ยม มาดามจะลองห้าเหลี่ยมเด้อค่ะ โอ้ๆๆมันสิห้าหรือสิหก เหมือนกับว่ามันบ่ค่อยแก่น่ะ ฮึมีดมันลงง่ายง่ายปานฮอดไสล่ะ เนี่ยมันอ่อนมากเลย โอ้ย เป็นตากินบ่น้อเรามื้อนี้ สิสองแปดให้เราบ่ล่ะ โอ้ๆๆๆมันจะโอเคไหมคะ โอ้ย มันบ่ล่ะพี่น้อง จักจักรอเบิ่งกันค่ะพี่น้อง มันบ่มันเนาะ แม่นบ่น้อบัดนี้ <laughs> มันบ่มันก็ต้องกินค่ะ ซื้อมาแล้วเนาะ อืม ความอยากของคนเราล่ะเราก็ขวด ขวดในออกให้หมดเด้อค่ะเด้อ โอ้ย ขวดในออกให้หมดค่ะ ขวดใน ขวด โอ้ยเราสิอั่น เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง ประมาณว่า อืม ช้อนอันนี้ขูดบ่ดีมันต้องใส่ช้อนแบบบ้านเราขูด อืม ทรงสิบ่ ถ้าเบิ่งกันพี่น้อง เราสิขวดเอาอั่นเม็ดกับเยื่อๆอยู่ข้างในออกเนาะค่ะเนาะ เม็ดกับเยื่อๆออก อืม โอ๊ยตาย โอ๊ย ส่องมันคักๆก่อน ส่องดูคักๆก่อนนะคะ อืม ไข่ของเราเราจะมาตอกไข่นะคะ ตอกทีละฟองเด้อค่ะ เพื่อว่าบาง บางทีไข่มันเน่า เรา เราบ่รู้ว่าข้างในเน่าบ่เน่าเนาะค่ะ ตอกทีละฟองเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดฟองไหนเสียมันก็จะได้บ่ได้ไปปนหมู่เนาะค่ะเนาะ หนึ่งฟองนะคะ เอาใส่ไปในอัน คัน กะละมังค่ะ กะละมังที่มีใบเตยของเราอยู่แล้วเนาะ สองฟองจ้ะ น้ำตาลอันนี้มันก้อนแข็ง มันเราบ่ได้ซื้อแบบอัน ที่มันเป็นนิ่มๆมาน่ะเนาะ แบบบ้านเราน่ะเนาะ อันนี้มันเป็นแข็งๆค่ะ ก็เลยเอาไปนึ่งๆลองเบิ่งว่ามันจะนิ่มบ่ <laughs> อืม เราจะใส่ห้าฟองเนาะค่ะเนาะ ใส่ห้าฟองนะคะ เราก็บ่รู้ว่ามันสิ ห้าฟองนี่มันสิพอดีบ่ เพราะว่าลักษณะบักฟักทองของเขาน่ะมันหน่วยน้อยกว่าของเรา เราใส่ไปหกฟองเลยดีกว่าค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเรา พวก เพื่อความปลอดภัยว่าซั่นว่า ใส่ไปค่ะ แล้วก็ กะทิค่ะ กะทิ กะทินะคะ กะทิเอาของเก่าใส่ไปนำพี่น้อง เสียดาย เอาเฮ็ดอิหยังน้อจำบ่ได้กะทินี่หน่อยหนึ่ง เอาไปเฮ็ดหน่อยหนึ่ง เสียดายที่สิเอาทิ้ง มันสิประมาณ อ่า เขาให้ใส่สองร้อยห้าสิบค่ะ หนึ่งหารก็สิประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ อันนี้เราก็สิใส่ไปอีกครึ่งหนึ่งค่ะ เพราะว่ากล่องหนึ่งมันสองร้อยห้าสิบเนาะ เนี่ยครึ่งหนึ่งมันสองร้อย สองร้อยห้าสิบ สองร้อย ใส่ไปอีกเนาะค่ะเนาะ พอ เดี๋ยวมันสิ เรียบร้อยเนาะค่ะ เราก็จะรอน้ำตาลเราค่ะ น้ำตาลลองเอาไปนึ่งเบิ่ง มันแข็งค่ะพี่น้อง เนี่ย มันเป็นปึกแบบเนี้ย แต่ว่าคันเราเอามือบีบจั่งซี้ มันก็กินได้อยู่ รอเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลมันนิ่มแล้วค่ะ เอาไปนึ่งมามันเริ่มนิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ เราจะใส่เกลือลงไปนำหน่อยหนึ่งค่ะ เพื่อให้มันมีความนัวเนาะค่ะเนาะ มีความนัวนิดนึง อ๋อ แต่มาหูหน่อยแท้ รูเล็กมากเลย พอ เอาน้ำตาลลงไปค่ะ เบิ่งดู คันแม่นอยู่บ้านเราเนาะ ซื้อน้ำตาลอัน น้ำตาลมะพร้าวน่ะ นิ่มๆ อันนี้มันบ่แม่นแล้ว น้ำตาลมาเมืองนอก หาคนอยู่เมืองนอก <laughs> น้ำตาลมาหาคนอยู่เมืองนอกก็สิเป็นจั่งซี้ เป็นก้อน มันมีหลายแบบอยู่พี่น้อง จับเบิ่งอันใดก็คือจั่งทรงแข็งๆนำกันหมดนั่นล่ะ จับดูอันไหนก็ทรงแข็งๆคือกันหมดเลย ก็เลยเลือกเอาอันนี้เนาะ ขยำค่ะ ขยำ พยายามขยำน้ำตาลเอา <laughs> อยากกินแต่ อยากกินแต่หลายมื้อแล้วบัดนี้ อั่น ได้บักฟักทองมา ก็บ่มีใบเตย ก็รอใบเตย พอรอใบเตยแล้วก็รอบ่ไหวก็ต้องไปซื้อแช่แข็งมา เพราะว่าของสดมันก็ต้องรอเนาะค่ะเนาะ มันจะเข้ามาแต่ละอาทิตย์ของเขาตามเวลาของเขา บางทีมันก็บ่มาเดะ เราจะขยำให้ทุกอย่างเข้ากันเนาะค่ะเนาะ ขยำให้น้ำตาลเรานี่ล่ะ <laughs> เบิ่งพี่น้อง น้ำตาล ต้องใช้ความพยายาม ต้องบี้มันเนาะค่ะเนาะ ต้องบี้ ต้องบี้ น้ำตาลเป็นก้อน ค่อยๆบี้มันก็สิละลายอยู่พี่น้อง ค่อยๆบี้ไปนะคะ มันก็จะละลายอยู่นะคะ พอเราคั้นแล้วเนาะพี่น้องเราจะมากรองในกระซ้อนก่อนเนาะค่ะเพราะว่า เพราะว่าน้ำตาลที่เราบี้ไว้น่ะ มันเป็นก้อนพี่น้อง มันเป็นก้อนแล้วเราต้องกรองในกระซ้อนก่อนเนาะค่ะเนาะ แบบ <laughs> เป็นก้อนคอลอแค่แลนะคะคุณ แล้วเราก็จะมาเอาออกค่ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นก้อนน้อยๆน้อยๆอยู่เสียดายเนาะ เสียดาย เสียดายเสียดาย หลายเติบอยู่เดะ ซ้ำมาเครื่องก้อนพู้นล่ะมันคอลอแคแดพี่น้องเฮ็ดยาก คั้นก็จนเมื่อย กว่ามันสิละลาย คันพี่น้องเฮ็ดก็เอาอันน้ำตาลมะพร้าวบ้านเรานั่นเด้อ ที่เป็น ถุงละโลถุงละครึ่งโลที่เป็นแบบนิ่มๆอยู่แล้วน่ะ อันนี้มาเฮ็ดแบบนี้มัน มันแข็งเนาะค่ะเนาะมันแข็งมันยาก เราก็อยากได้เบิดอยู่ดอกแต่ว่ามันแข็งโพด แข็งแข็งแข็ง แข็งมากเลย จริงๆแล้วก็ให้อ่ากรองผ้าขาวบางสองรอบนะคะแต่อันนี้ของเรามัน ปัญหาก็คือน้ำตาลเป็นก้อน น้ำตาลเป็นก้อน ทีนี้เราก็จะ เรามีผ้า เรามีผ้าขาวบางอยู่ค่ะแต่เราบ่แน่ใจว่ามันมันบ่แม่นน่าสิเป็นผ้าขาวบางค่ะ มันเป็นเหมือนบ่แน่ใจแต่เรามีถุงมือ ถุงมือผ้าอันนี้แน่นอนค่ะ เราจะเทใส่ในนี้เนาะค่ะเนาะ ยังไงมันก็เป็นผ้าแน่นอนอันนี้เรารู้อยู่ว่ามันเป็นผ้า เราก็จะเท ดูนะคะ บักอันนี้เขาก็เป็นเอียงเอียงเขาต้องหาแนวมาลองขึ้นอีกหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้อง อือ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  <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เขาจะบ่เทเต็มเด้พี่น้องเขาจะเทประมาณอ่า ขอบขอบบักอื้อเฮาน่ะค่ะ เวลาแบบ นี่ค่ะ เวลาอ่า อิหยังล่ะ เวลามัน มันสุกมันฟูขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเราสิหาถ้วยมาวางให้มันเที่ยงๆคือเขาบอกก่อนเด้อ เขาคือบ่มีถ้วย เขาว่าให้หาถ้วยว่าง ของเขาละหน่วยน้อยๆของเฮาละหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง เขาว่าว่างให้มันเที่ยงๆสิค่ะ เวลาหนึ่งมันจะได้สวยงาม เขาจะว่างทิ้งไว้ห้านาทีค่ะ เพราะว่าเฮาสิซ้อนเอาฟองนี่ออกนะคะเนาะ เดี๋ยวเนื้อบักอื้อเฮาสิบ่เนียน เฮาสิซ้อนเอาฟองนี่ออกเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วเฮาจะไปเปิด เปิดเตาเฮาเนาะค่ะเนาะ เปิดหม้อซึ้งเฮา เปิดให้มันเดือด เดือดแบบเดือดสุด พอเสร็จแล้ว ให้ผ่อนลงมาที่เบาสุด แล้วก็นึ่งต่อไปอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันค่ะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เราจะต้มน้ำให้เดือดค่ะ ตอนนี้น้ำเราเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่ใบเตยลงไปจักสองสามใบเพื่อให้มันเพิ่มความหอมเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็จะ นี่ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ ฟองมันจะขึ้นมาจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เราก็จะตักฟองทิ้งนะคะคุณ ช้อนฟองทิ้งค่ะ บักอื้ออันหน่วยบ่เที่ยงพี่น้อง เบิ่งดู ช้อนฟองถิ่มเนาะค่ะเนาะ พอช้อนฟองถิ่มแล้วก็จะโอ้ย มันจะเลอะเทอะนะคะ มันจะไม่สวยนะคะ เฮาก็จะไปนึ่งค่ะ ชั่วโมงครึ่งค่ะ ด้วยไฟอ่อนเนาะค่ะเนาะ พอน้ำเฮาเดือดแล้ว เฮาจะเปิดไฟให้เป็นไฟอ่อนค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกันค่ะ สิบห้านาที เฮาจะมาเปิดฝาเทื่อนึงเพื่อว่าบ่ให้บักอื้อเฮาเป็นรอยแตกเนาะค่ะเนาะ สิบห้า ทุกๆสิบห้านาทีจะเปิดฝานะคะ โอเคค่ะ รอเบิ่งค่ะ บักอึของเรา มาดูกันค่ะ อันนี้มันแตก โอ้ย มันสวยงามแต่มันแตก เราต้องรอให้มันเย็นก่อนนะคะ เราถึงจะตัดได้ค่ะ ตอนนี้มันเย็นแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เย็นแล้วนะคะ เฮาสิตัดเอาหม่องอันบ่สวยงามออกก่อนเด้อ <laughs> อุ้ย ซี่มือ อืม อืม เราจะตัดเอาตรงที่ไม่สวยงามออกพอได้ได้ว่า อืม เออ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  อุ้ย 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 โอ้ย ทำไมเธอถึงแตก โอ้ย โอ้ย ขนาดแตกแล้วก็ยังแซ่บแหงอะพี่น้อง อืม ดูใกล้ๆค่ะ อันฝั่งคันนี้แตกค่ะ เราจะไม่โชว์นะคะคุณ เราจะโตฝั่งที่สวยๆ โอ้ย อืม เสร็จแล้วค่ะพี่น้องมาค่ะ มากินนำกันหน่วยบักใหญ่บักเอฟเนาะค่ะเนาะเออ แซ่บค่ะ รับรองอืมบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของมาดามฝรั่งขี้งก เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า